อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมอานะครับ ช่องอาโนนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทำเมนูไก่ย่างนะครับ ในป่านะครับ ผม มาชมมาดูกันได้เลยครับ ไปเลยครับผมอันนี้นะครับ เราก็มาก่อไฟกันแล้วนะครับ ผมก่อไฟจะเตรียม กำลังจะย่างนะครับ ผมย่างไก่นะครับ ผมบรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับ ผมในป่านะครับ ตาเขาก็ดีมากเลยครับ ผมก็มาช่วยก่อไฟนะครับ ผมไม่เคยรู้จักกันเลยครับ แต่แกใจดีมากเลยครับเพิ่งรู้จักกันครั้งแรกนะครับ ผมแกมาก่อไฟให้บอกว่าจะถ่ายคลิปนะครับผมมาดูกันเลยนะครับ ผมอันนี้ครับเราก็จะมีไก่หนึ่งตัวนะครับนี่ก็จะเป็นไก่เมืองนะครับ ผมนี่ครับเราก็จะมาย่างเป็นตัวเลยนะครับ ผมมาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาหมักไก่นะครับนี่เราก็เตรียมครกมานะครับ ผมครกสากนะครับตอนแรกเราก็ใส่พริกไทยนะครับ ลงไปครับแล้วก็ตำนะครับผม ตำพริกไทยให้ละเอียดนะครับ ผม อยู่ในขั้นตอนหมักไก่นะครับตำละเอียดแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับ ผมกระเทียมต้นหอมนะครับ แล้วก็ใส่ขมิ้นนะครับ ผมให้มีสีสันนะครับ ผมให้มันเหลืองนะครับ ให้ไก่ออกมาน่ากินหน่อยนะครับก็มีแค่นี้นะครับ เราก็ตำเลยครับผม ก็มาตำกันเลย ตำให้ละเอียดนะครับ ตอนนี้เราเตรียมครกมาเลยครับ เพราะว่า ถ่ายคลิปเร่งด่วนนะครับ ผมถ่ายตำอยู่ในป่าครับ อยู่กับพื้นดินเลยนะครับ ผมโอ้ไฟก็ไม่ติด นะครับ เนี่ยเราก็ใส่ถ่านลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับผมก็ตำเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ครับผมออกเหลืองๆหน่อยนะครับเราเอาไปใส่ไก่กันเลยนะครับ ผมอ้าวเวนแล้วครับ ลืมรากผักชีนะครับ ผม นี่ครับเราก็จะใส่รากผักชีตำลงไปครับ ลืมตำนะครับ ผม ใช้มือเลยนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็ซีอิ๊วขาวนะครับ หมักเลยครับผม ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับอันนี้ครับผม อันนี้ก็ซอสหอยนางรมนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผมสูตรอะไรไม่รู้ครับ รีบนะครับผม ชูรสไปนิดนึงนะครับผม ใส่เกลือนิดหน่อยครับ ใส่เกลือครับผม นี่ครับใส่เกลือไปนิดนึงใส่น้ำตาลนะครับผม ขั้นตอนใส่เครื่องปรุงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมาหมักนะครับผม หมักไก่นะครับผม เพื่อที่จะเอาไปย่างนะครับ ครับถูแล้วครับผม เราก็ยัดเข้าไปเลยนะครับถูให้ทั่วนะครับถูไก่ให้ทั่วครับเหลืองเลยนะครับผมครั้งแรกนะครับ ผมที่มาทำอาหารในป่านะครับ เห็นเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าอยาก ให้ทำอาหารในป่านะครับผม ผมก็ทำให้แล้วนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะหมักไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ครับ ไฟก็จะติดยากหน่อยนะครับ ฝนเพิ่งตกเมื่อกี้เนี่ยนะครับ <laughs> นี่ผมก็ทำไม้ง่ามนะครับสองง่ามนะครับผมเพื่อจะเอาไก่วางไว้อย่างนี้นะครับผมมาตัดกันเลยครับจะเอายาวประมาณนี้นะครับผมประมาณสักเกือบ2 เมตรนะครับตัดเลยครับ เราก็ได้ไม้มาแล้วครับผมนี่ครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไก่นะครับผมเสียบในไม้นะครับผมเพราะว่าหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเอาเครื่องเทศนะครับ ใส่ครับผม นี่นะครับ เสียบไปเลยครับ นี่นะครับผม แล้วก็จะทำการมัดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ไก่หมุนตามนะครับวันนี้เราจะมาทำไก่หมุนนะครับผมไก่หมุนสูตรเด็ดนะครับเด็ดไม่เด็ดไม่รู้ครับทำครั้งแรกนะครับผมถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับนี่ผมก็ซื้อถ่านมานะครับเพราะฝนมันตกนะครับผมกว่าเชื้อเพลิงนี่มันไหม้แล้วนะครับผมมันไม่แห้งนะครับก็เลยซื้อถ่านมาด้วยนะครับถ่ายคนเดียวนะครับผมกล้องภาพจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับผมไม่ได้สวยงามเท่าไหร่ครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทำไก่ย่างในป่านะครับผม ตอนนี้เหงื่อก็ร้อนมากเลยนะครับผมฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับนี่ผมก็มาถ่ายที่ตรงริมน้ำนะครับผมตรงนู้นก็จะเป็นฝายนะครับผมฝายจะมีเสียงน้ำดังหน่อยนะครับสนับสนุนนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe นะครับนี่ครับเราก็มาก่อไฟนะครับผมนี่เราก็มัดไว้ครับเพื่อไม่ให้ไก่มันดิ้นด้วยนะครับผมดิ้นตามหมุนตามไม้นะครับผมไก่รมควัน <laughs> ก็จะได้ยินเสียงน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมก็อยู่ไกลอยู่นะครับบรรยากาศนะครับผมริมน้ำนะครับทำไก่ย่างนะครับผมสูตรเด็ดนะครับผมสูตรผมเองนะครับผมจะลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามาดูตอนไก่สุกเลยนะครับผมร้อนมากเลยนะครับผม สูตรเด็ดนะครับผมเราก็จะหมักพริกไทยนะครับผมกระเทียมต้นหอมผักชีนะครับรากผักชีก็จะมีขมิ้นนะครับทำให้เหลืองนะครับผม ขอบคุณสำหรับ140 Subscriber นะครับผมอันนี้ก็ผมก็มีกำลังใจก็จะมาถ่ายคลิปนะครับคลิปลง YouTube นะครับผมเพิ่งทำมาได้3 เดือนนะครับผมก็มีคนติดตาม ก็ดีใจมากเลยนะครับที่คนมาติดตามนะครับผมอันนี้เราก็จะมาไก่ย่างนะครับผมสูตรเด็ดนะลองย่างเป็นครั้งแรกนะครับผมเนื้อจะเหลืองเลยนะครับผมน่ากินมากเลยนะครับผมโอ้ไฟแรงมากเลยครับ เราก็มาทำไก่หมุนนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเอาน้ำมันนะครับมาทานะครับผมไม่ให้เนื้อไหม้นะครับแปรงนะครับผมอันนี้ก็คือแปรงนะครับแปรงทำเองนะครับ โอ้กลิ่นมาแล้วนะครับผม กลิ่นเริ่มมาแล้วครับผม น่าจะอร่อยนะครับผมไก่ย่างนะครับสูตรเด็ดนะครับวันนี้ผมก็พูดไม่ค่อยมากนะครับผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับผม แต่วันนี้ก็จะมาทำให้พี่ๆน้องๆดูนะครับผมท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าไก่ย่างในป่านะครับผมเท่าที่พี่คนนั้นขอมานะครับผมเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับผมจำไม่ได้ครับโอ้ ตายละตายละตายละ โอ้ไฟแรงนะครับผม มันน่าจะอยู่ต่ำเกินไปนะครับผม นี่ครับมาดูกันใกล้ๆเลยนะครับผม ไก่ย่างของเราครับ เป็นไก่เมืองนะครับผมไก่บ้านนะครับเราก็หมักอย่างดีเลยนะครับผมโอ้โหเนื้อนี่เหลืองเลยนะครับผมน่ากินมากเลยครับ โอ้ไก่นี่เหลืองมากเลยครับน่ากินมากเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ น่ากินมากเลยคลิปแรกน่าจะผ่านไปด้วยดีนะครับผมการทำไก่ครับน่าจะไม่มีอุปสรรคนะครับฝนอะไรก็ท้องฟ้าก็สว่างอยู่นะครับผมนี่ผมก็ไม่มีมือกล้องนะครับมาถ่ายอยู่คนเดียวนะครับภาพไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะครับผมถือว่ามาดูวิธีการทำไก่แล้วกันนะครับผม คลิปอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่นะครับก็มาดูวิธีการทำไก่แล้วกันนะครับผมว่าตั้งกล้องถ่ายครับผมจะหาที่ให้ผู้ชมเห็นใกล้ๆก่อนนะครับแล้วเราก็มาดูอีกครั้งเลยนะครับผมน้ำเริ่มเยิ้มแล้วครับผมน้ำมันของไก่เริ่มเยิ้มแล้วครับวันนี้เราจะกินไก่ย่างนะครับผมภูมิใจมากเลยครับได้มาย่างในป่านะครับครั้งแรกนะครับในชีวิตนะครับผมย่างในป่านะครับนี่นะครับผมไก่ย่างสูตรเด็ดนะครับ น้ำมันเริ่มเยิ้มแล้วครับผมเหลืองครับเริ่มน่ากินมากเลยนะครับโอ้ตรงนี้แจ่มเลยไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับผมคลิปหน้านี่ก็จะถ่ายให้ดีกว่านี้นะครับผมต้องมีมือถ่ายคนเดียวนี่ไม่ไหวแล้วครับทั้งถ่ายทั้งทำนะครับผมแย่เลยนะครับนี่ครับผม เหงื่อนี่เต็มแล้วนะครับผม ร้อนมากเลยครับผมตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงนะครับ มาถ่ายคลิปนะครับผม เนื่องจากฝนตกเมื่อกี้นะครับผมเพิ่งหยุดไปนะครับ ฝนตกหนักมากเลยครับบรรยากาศนะครับผมธรรมชาติครับอยู่ในป่านะครับเราก็มาดูธรรมชาติกันเลยนะครับนั่นก็เป็นเขานะครับผมนี่ก็จะเป็นลุงนะครับผมหาปลานะครับตัดกิ่งไม้นะครับนี่ก็เป็นยอยกปลานะครับชาวบ้านเขาก็มายกปลา หาปลากันนะครับผมตรงที่บริเวณฝายนะครับผมนี่ก็เป็น น้ำนะครับผม เป็นคลองน้ำ ชลประทานนะครับนี่ก็เป็นที่ถ่ายทำนะครับผมขอลุงแล้วครับลุงใจดีมากเลยครับลุงเขามาก่อไฟให้นะครับผมโอ้โหใจดีมากเลยนะครับผมถ้าผมดังนี่ผมก็จะไม่ลืมบุญคุณคุณลุงนี่นะครับผมแล้วก็นี่ก็จะเป็นที่ถ่ายของผมอีกที่นึงนะครับผมลุงให้ความต้อนรับดีมากเลยนะครับเพราะว่าจะมาถ่ายแกมาก่อไฟให้เลยนะครับผม เริ่มเหลืองแล้วครับผม โอ้โห อร่อยมากน่าจะอร่อยมากเลยครับผมไฟมันแรงเกินไปหรือเปล่านะมันจะไหม้ก่อนสุกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หัวเราะคนเดียวครับอยู่คนเดียวนะครับผมฝึกถ่ายนะครับฝึกเขินกล้องฝึก เขินคนนะครับผมถ้าไม่ทำแบบนี้ก็จะไม่มีคอนเทนต์ดีๆมาให้ผู้ชมดูนะครับผมหน้าด้านไว้ก่อนนะครับผมหัดหน้าด้านไฟแรงมากเลยครับเดี๋ยวผมก็จะหาที่วางกล้องมาก่อนนะครับผม ไม่ไหวนะครับผมก็จะถ่ายตัวเองบ้างนะครับผม โทรศัพท์ผมก็กดไปเรื่อยแล้วครับผมอันนี้ก็เป็นไมค์นะครับผม ไมค์ของโมย่านะครับ ก็ใช้ดีมากนะครับผมก็ถ่ายมา20คลิปแล้วครับผม ก็ คุณภาพก็ดีมากเลยครับผม กล้องก็เป็นกล้องของอีเคนนะครับก็ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับก็ไปหาซื้อมาได้ครับ ไม่ต้องซื้อแพงมากไม่ต้อง ซื้อของดีมากครับเอาแค่ถ่ายไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราเริ่มต้นครั้งแรกเราก็ ทำคลิปนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับผม ก็ทำไปก่อนนะครับผม ยังไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายครับ ตอนนี้ควันก็เข้าตาแล้วครับผม นี่ครับ โอ้ เริ่มเหลืองแล้วนะครับผมโอ้ น้ำเริ่มเยิ้มแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาดูช่อง อาโน ชาแนลนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาทำตาม พี่ที่คอมเมนต์มาแล้วนะครับผมว่ามาทำอาหารกินในป่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ขอบคุณพี่ที่แนะนำนะครับ ให้ผมมาทำคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมก็จะทำคลิป จะพยายามทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ เพื่อท่านผู้ชมนะครับผม ก็ไม่ตลกนะครับเพราะผมเป็นคนที่ไม่ตลกนะครับผมก็จะฝึกพูดตลกตลกให้ คลิปมี ความ สร้างสรรค์มีความ รื่นเริงนะครับผมสนุกสนานนะครับผม ก็จะพยายามทำนะครับผม เพื่อท่านผู้ชมนะครับ จะเป็นยังไงก็มาคอยดูกันนะครับผม ครั้งแรกนะครับผม นี่ผมก็จะเอาน้ำมันมาทาน ไก่ย่างเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับน่ากินมากเลยครับหอมมากเลยครับผมโอ้โห ดูสิครับ ท่านผู้ชม โอ้โหน้ำเยิ้มเลยนะครับผม โอ้โหน่ากินมากเลยครับ คือ เหลืองน่ากินมากเลยครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับผม ผู้ชม ดูสิครับ เหนียวนะครับผม โอ้โห นี่ครับ อร่อยมากเลยครับ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับผม ทำเองครับ อร่อยมากเลยครับ โอ้โห โอ้โห ไก่ย่างนะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ อร่อยมากเลยครับ เนื้อครับ อร่อยมากครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไก่ย่างในป่านะครับ มันเหนียวนะครับผมไก่นะ ดูครับ หอมมากเลยครับ นี่ปีกครับส่วนปีกมันครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาทำไก่ย่างในป่าครับ โหน่ากินมากครับเยิ้มๆแล้วครับผม เนื้อหอมมากเลยนะครับผม ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากเลยครับที่มาดูจนจบนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มากด Subscribe ครับและกดกระดิ่งนะครับผมคราวหน้าให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับใต้คลิปมานะครับผมก็จะมาทำอาหารย่างๆในป่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ